ท้ายของรายการสารคามยามเช้าทางสถานีวิทยุกระจายเสียงผลิตไทยจังหวัดมหาสารคามรวมไปถึงสถานีวิทยุและก็หอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านนะครับเนาะที่รับสัญญาณทางสวทมหาสารคามนะครับช่วงนี้นะครับผู้ฟังก็มีเรื่องราวนะครับสำหรับการโทรติดต่อร้องเรียนหรือว่าแจ้งเบาะแสยาเสพติดสำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะสำหรับสายด่วนเพิ่นนะครับก็มีเบอร์โทรนะครับในการแจ้งนะครับ สายตรงนะครับกับหมายเลขโทรศัพท์กับศูนย์ สี่ สาม เจ็ด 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 สาม สอง สามนะครับสามารถโทรแจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเนาะหรือว่าสิสามารถแจ้งด้วยตนเองนะครับที่ทำการปกครองจังหวัดมหาสารคามนะครับกลุ่มงานความมั่นคงสันซีสารกลางจังหวัดมหาสารคามรวมถึงการส่งไปรษณีย์นะครับก็สามารถส่งได้ที่ตู้ปนหนึ่งหนึ่งหนึ่งมหาสารคาม สี่หมื่นสี่พัน นะครับเนาะรวมไปถึงทางเพจ Facebook นะครับสอปสจังหวัดมหาสารคามนะครับนอกจากนี้นะครับก็มีเบอร์นะครับสำหรับการโทรติดต่อร้องเรียนนะครับในการแจ้งเบาะแสยาเสพติดในพื้นที่นะครับสิบสามอำเภอนะครับที่ทำการปกครองอำเภอกันทรวิชัยนะครับก็สามารถโทรแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์กะศูนย์ สี่ สาม เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม สามนะครับที่ทำการปกครองอำเภอวาปีปทุมนะครับก็สามารถโทรแจ้งได้ที่ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เก้า เก้า สี่ ห้า แปดนะครับที่ทำการปกครองอำเภอนาเชือกนะครับก็สามารถโทรแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์กะศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สามที่ทำการปกครองอำเภอโกสุมพิสัยนะครับก็สามารถโทรแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับกะศูนย์ สี่ สาม เจ็ด หก สอง สาม สาม ศูนย์ที่ทำการปกครองอำเภอแกดำนะครับสามารถโทรแจ้งได้ที่ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ที่ทำการปกครองอำเภอนาดูนะครับก็สามารถโทรแจ้งได้ที่ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ที่ทำการปกครองอำเภอกุดรังนะครับก็สามารถโทรแจ้งได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์กะศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง แปด สอง หนึ่ง ห้าที่ทำการปกครองอำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับก็สามารถโทรแจ้งได้ที่หมายเลขศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง สี่ แปดที่ทำการปกครองอำเภอบรบือนะครับก็สามารถโทรแจ้งได้ที่หมายเลขศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สามที่ทำการปกครองอำเภอเชียงยืนนะครับก็สามารถโทรแจ้งได้ที่ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์นะครับที่ทำการปกครองอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับก็สามารถโทรแจ้งได้ที่ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็ที่ทำการปกครองอำเภอชื่นชมนะครับก็สามารถโทรแจ้งได้ที่ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่นะครับเนาะในการเป็นหูเป็นตานะครับเป็นตาสับปะรดนะครับเนาะเรื่องของการ โทรแจ้งเบาะแสยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับเพื่อที่สิเป็นการ กวาดล้างยาเสพติดนะครับในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะเป็นหูเป็นตาให้กับทางเจ้าหน้าที่ปกครองจังหวัดมหาสารคามนะครับก็มีเบอร์โทรสายด่วนต่างๆนะครับว่าจะเป็นสายด่วนผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับและก็ทางเบอร์โทรสายด่วนนะครับของทางแต่ละอำเภอในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะนำมาบอกกล่าวเราแจ้งให้พี่น้องได้ติดตามกันในช่วงของรายการสารคามยามเช้านะครับ